สวัสดีครับพบกับพวกเราเต็นท์มังกรสาขาดงลิง วันนี้ผมอยู่กับ Honda Civic หนึ่งจุดห้า Turbo Hatchback รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ราคาเพียง แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ดาวน์ เจ็ด บาท ส่งงวดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท แปดสิบสี่ งวดเท่านั้นนะครับ คันนี้ได้ครบทุกอย่างหล่อเท่ smart ไฟหน้ามีไฟ daylight ให้นะครับ มาด้านข้าง มีไฟเลี้ยวที่แก้มนะครับ ส่วนแม็กเป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาเดินชมรอบรถเลยครับ มา สีขาวเกียร์ออโต้ สวยงามถูกใจท่านผู้ชมหลายๆคนแน่นอนครับ ภายในเป็นสีดำนะครับ เบาะหนัง เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ภายในสีดำเพิ่มความสปอร์ตหรูหราให้นะครับ เราพาดูเม็ดอาร์คครับ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่เหมือนเดิมครับ มาดูด้านท้ายครับ ตัวนี้ห้าประตูถือว่าสวยงามเลยนะครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ ด้านหลังก็สามารถเก็บของได้เยอะครับ ด้านข้างเม็ดอาร์คเดิมๆทุกอย่างครับ เดี๋ยวพาดูนะครับ โอเค ดูอีกรอบครับ อย่าลืมนะครับใครสนใจทักเข้ามาที่เพจรถมือสองเต็นท์มังกรดงลิงของพวกเราได้เลยนะครับ คันนี้มีโปรโมชั่นแถมเงินสูงสุด สองแสน บาทนะครับ แถมเงินกลับบ้าน เม็ดอาร์คเดิมๆ โปรโมชั่นนี้ ยังมีมาเรื่อยๆอยู่นะครับ โปรโมชั่นใหม่ๆก็ยังมีมาครับ คันนี้มีฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับ ไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสามร้อยสิบห้า กิโล จอ สิบ นิ้วนะครับ เกียร์ออโต้ พาดู เครื่องยนต์ครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า อย่าลืมนะครับสำหรับลูกค้า โปรแถมเงินของพวกเราก็ยังมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ลูกค้าสนใจคันไหนก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี มีเทอร์โบมานะครับ เพิ่มแรงม้าแรงบิดไม่ต้องห่วงครับ เร็วแรง หล่อเท่ smart ครบทุกอย่างจบที่ Civic คันนี้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ